คัดลอกสีผิวมาใช้กับภาพถ่าย เพราะว่าตอนนี้คือการคัดลอกสีผิวจากภาพอ้างอิงมายังภาพเป้าหมาย เราจึงต้องเตรียมภาพถ่ายแยกเอาไว้ในการทำงานออกเป็นสองแท็บ การทำงานจะเริ่มต้นด้วยภาพถ่ายที่ต้องการเปลี่ยนสีผิว ซึ่งก่อนอื่นเลย ผมจะทำการเลือกตัวแบบแยกออกมาจากพื้นหลังให้เรียบร้อยด้วยฟิลเตอร์ Select Subject ขั้นตอนต่อมา เพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาเหนือเลเยอร์แบบที่ไดคัตจำนวนสองเลเยอร์ โดยที่เลเยอร์บนเป็นเลเยอร์สีผิวของแบบ และเลเยอร์ล่างเป็นเลเยอร์ของสีผิวที่อยากให้เปลี่ยน ทำการดูดสีผิวของแบบและจุดลงไปในเลเยอร์สีผิวของแบบด้วยพู่กันขอบแข็ง สลับไปยังอีกแท็บงานให้ดูดสีผิวแล้วกลับมาจุดลงไปในเลเยอร์สีผิวอ้างอิง โดยให้สองจุดนี้เกยกันเล็กน้อย ต่อมาในโหมดผสานของเลเยอร์สีผิวของแบบให้เปลี่ยนให้อยู่ในโหมด Subtract เราจะได้ผลลบค่าตัวแปรสีสองสีในส่วนที่เกยกัน ให้ดูดสีดังกล่าวแล้วจดจำค่าไว้ จากนั้นสลับมาเป็นเลเยอร์ของแบบที่ต้องการเปลี่ยนสีผิว ไปที่ Select เลือก Color Range เมื่อได้พื้นที่ผิวตามต้องการให้กดตกลง แล้วนำพื้นที่ส่วนนั้นไปทำเอฟเฟกต์สีด้วยเลเยอร์ปรับแต่งแบบ Solid Color เพื่อทำการเทสีทึบ โดยสีที่เราจะเทนั้น ก็คือสีที่เราได้ทำการดูดเอาไว้ หรือถ้าสีไม่ได้เป็นค่าที่เราดูดเอาไว้เมื่อกี้ ก็ให้ใส่ค่าตัวแปรที่จำเอาไว้ก่อนหน้าก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดตกลง แล้วเปลี่ยนโหมดผสานของเลเยอร์ปรับแต่ง Solid Color เป็นโหมดผสาน Linear Dodge แบบ Add ค่าของสีดังกล่าวจะนำไปชดเชยสีผิวเดิมให้เท่ากับค่าสีผิวอ้างอิง เท่ากับว่าเราได้เปลี่ยนสีผิวของแบบให้ตรงกับสีผิวของแบบในภาพอ้างอิงด้วยความแม่นยำสูงนั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นการเก็บงานโดยการใช้ Layer Mask จัดการไปตามปกติ